ครับก็ ดูบรรยากาศตอนนี้ช่วงมาก็จะกินรอบๆลำเรือ นะครับรอบลำเรือ ก็ ดูว่า รอบล้อม นี้ มาแน่ๆตอนนี้ ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ขึ้นมาดู เรือก็ขึ้นมาเรื่อยๆ อ่าทางนู้นเกาะสิมิลันนะครับทางด้านนู้นเลยเห็นเงาเงานะครับตรงนี้เราเราเราข้ามมาฝั่งด้านภูเก็ตแล้วไม่ได้อยู่ ฝั่งด้านพังงา เพื่อนเพื่อนทีมงานโอ้โหสมบูรณ์สมบูรณ์ สวยงามครับสวยงามตอนนี้ พระอาทิตย์กำลังสวยเลย ใกล้ ก็เป็นช่วงที่ปลากินค่อนข้างจะรอบลำเรือนะครับ อาดิวให้ดูกัน นี่ก็ นี่เพิ่งเพิ่งเพิ่งมา เพิ่งมาวันแรก ลองลองลองไปนะ เรียกว่าที่สุดในน้ำลำเรือ นะครับที่หนึ่งก็คือไหลลือ ก็ ผมจะเรียงลำดับกันด้วยผลงาน ว่าใครเป็น เออ
จะสู้ยิงได้ปะ ซ้ายหรือขวา
เออขออนุญาตเพิ่มเบรกนิดนึง เพิ่มเลยครับ โอเคได้ไหมไม่เป็นไรครับได้แล้ว
หลังดีนะ
เซฟฟิลครับ
เฮ้ยเฮ้ยเอาเลยไอ้นี่อร่อยอร่อย ไหนไหน ไอ้ตัวนี้อร่อยผัดเผ็ดครับสุดยอด
อ๋อ ปลาอะไรพอดี พอดีบางบางบางน้ำก่อน เพราะว่าอร่อย
ของอร่อย
แล้วตัวอะไรตัวอะไร ไหลหลากนะ ก็ ขึ้นแบบเนิบๆอ่า เห็นตัวปลาแล้วครับ โอ้โห พอดูดูโฉมหน้าเนี่ย นะ คือถ้า
ไม่ใช่ตัวนี้นะ
อ้าวตัวนู้นคนนี้ตัวนี้ อ่ะอ่ะพอได้ครับ
ไม่ใช่ตัวเล็กนะ
เซเซ โอเค
ตัวเล็กก่อน
ครับก็ขอบคุณนะครับที่ รับชมมาถึงตอนนี้